งานอย่างน้อย สามสิบนาที วันนี้เราเลิกงานห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้นงานที่ใช้ความร้อนและประกายไฟเราจะหยุดแล้ว สี่โมงครึ่ง หยุดแล้ว นะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเก็บห้าสองห้าสองระหว่างระหว่างที่เราหยุดสี่โมงครึ่งเนี่ยอีกสามสิบนาทีเนี่ยเราก็สังเกตว่ามันมีลูกฟงลูกไฟไปคุกรุ่นตรงไหนหรือเปล่าไปตกสะสมตรงไหนหรือเปล่าบางทีมีเนี่ยอย่างเงี้ย กำลังตัดกันอยู่ตรงเนี้ยมีลูกไฟมามาคุกในนี้หรือเปล่าสามสิบนาทีเนี่ยก็เพียงพอที่มันจะคุกขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราเลิกห้าโมงปุ๊บเก็บบ้านกลับบ้านใครกลับบ้านบางทีมีสแลกไปตกก้อนหนึ่ง มันยังไม่ไหม้พอกลับไปบ้านเอาคุกขึ้นมาแล้วไม่เขาถึงบอกว่าต้องให้เลิกหยุดงาน hot work อย่างน้อยสามสิบนาทีก่อนเลิกงานจริงแล้วก็ จำตัวเลขนี้ไปด้วย ในพื้นที่บริเวณทำงานบริเวณงาน hot work นะครับ งานใช้ความร้อนและประกายไฟนะต้องไม่มีวัสดุติดไฟหรือสารเคมีไวไฟในระยะ สิบห้าเมตร สิบห้าเมตร นะครับจำตัวเลขเรานี้สองตัวไว้นะสิบห้าเมตรกับสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าในระยะสิบห้าเมตรเนี่ยเขาจะเคลียร์วัสดุติดไฟออกให้หมดนะเอ่อถ้าเคลียร์ไม่ได้ถ้าเคลียร์ไม่ได้อย่างเงี้ยเคลียร์ไม่ได้ทำไงดีแต่มันต้องอยู่ตรงเนี้ยแต่เราต้องทำงานเนี้ยเนี้ยทำไงดีเขาก็จะมีมาตรการป้องกันถ้าเคลียร์ไม่ได้นะก็จะเอาพวกผ้ากันไฟ อะไรก็แล้วแต่มาคุมมันไว้ไม่ให้ลูกไฟมันไปทำลายข้าวของอันนี้ยกตัวอย่างเนาะจำตัวเลขไว้นะครับสิบห้าเมตร